ครับครูมาร์ทนะครับในบทนี้เราก็จะมาศึกษากันในส่วนของการต่อตัวต้านทานแบบ ขนานกันบ้างนะครับ ในการต่อขนานนะครับ เราก็จะนำตัวต้านทานนะครับมาวาง แล้วนำตัวถัดไปนะครับมาต่อ โดยการที่ขนานก็คือการนำ ขั้วใดด้านขั้วหนึ่งนะครับ มาต่อ ให้ตรงกันนะครับ เช่น ด้านบนต่อกับด้านบน ด้านล่างต่อกับด้านล่างแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของการขนานเนี่ยสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในวงจรก็คือ มันจะเกิดการรวมของความต้านทานขึ้นมาใหม่ แต่ว่าผลที่ได้ก็คือค่าก็จะลดลงครับ ดังนั้นตอนนี้จากภาพเนี่ยมีตัวต้านทานตัวที่1นะครับได้อนุกรมกับตัวที่2 ผลรวมของ วงจร ก็จะเหลืออยู่ที่ 33.3 โอห์มนะครับ วิธีการคำนวณทำอย่างไรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ เราก็จะให้ RT นะครับ เท่ากับ R1 คูณ R2 หารด้วย R1 บวกด้วย R2 นะครับ ดังนั้น R1 มีอยู่ที่ 100 คูณกับ R2 คือ 50 หารด้วย 100 บวกกับ 50 นะครับ ดังนั้น 100 คูณ 50 ก็จะได้ 5,000 นะครับ แล้วก็ 100 หาร 50ขออภัยครับ 100 บวกกับ 50 นะครับ ก็จะได้ 150 นะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องคำนวณนะครับ มาช่วยในการคำนวณได้ นะครับ ในที่นี้ก็จะได้ว่า 5,000 หารด้วย 150 ก็จะเท่ากับ 33.33 ซ้ำนะครับ ทีนี้ในการขนานเนี่ยนะครับ นอกจากสมการ แบบที่1แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกสมการหนึ่งนะครับที่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็สามารถใช้ในลักษณะของ ผลรวมหรือผลบวกนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการต่อตัวต้านทาน เราก็สามารถใช้ผลบวกของสมการได้นะครับ ดังนั้นสมการในชุดนี้ก็จะใช้ว่า 1 ส่วน RT นะครับก็จะเท่ากับ 1 ส่วน R1 บวกด้วย 1 ส่วน R2 นะครับดังนั้น ก็จะเป็น 1 ส่วนด้วย 100 บวกกับ 1 ส่วนด้วย 50 นะครับ 1 หารด้วย 100 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 นะครับ แล้วก็บวกกับ 1 หาร 50 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.02 นะครับเราก็นำค่ามาบวกกันก็จะได้ 0.03 นะครับทีนี้ด้วยที่ว่าสมการเนี่ยนะครับเป็น 1 ส่วน RT ดังนั้น เราต้องการเพียงแค่ RT เท่านั้นนะครับเราก็ทำการกลับเศษและส่วนทั้งสองด้านนะครับจะได้ว่า RT ส่วนด้วย 1 มีค่าเท่ากับ 0.03 เนี่ยครับ หารด้วย 1 นะครับดังนั้นเราก็สามารถคำนวณได้เครื่องคิดเลขได้ว่า 33.333 นะครับก็จะได้คำตอบเหมือนเช่นเดิมนะครับที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีก EP หนึ่งนะครับจะเป็นวงจรขนานเหมือนกันแต่ว่าทีนี้เราจะมาดูว่าในกรณีที่ความต้านทาน ในรูปแบบอื่นๆนะครับมันจะมีสมการอะไรที่มาใช้ในการแก้ได้บ้างนะครับแล้วก็ ลดขั้นตอนที่ ทำให้มัน ดูง่ายขึ้นนะครับใน EP ต่อไปครับ